คุณรู้หรือไม่ พระพันปีหลวงของเราไม่ได้ทรงเป็นเพียง ราชินีแห่งสยาม แต่ยังทรงเป็นราชินีแห่งหัวใจประชาชนอย่างแท้จริง พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ทั้งที่ต้องเดินทางลำบาก ฝ่าภูเขา ฝ่าฝน และพื้นที่ทุรกันดารเพียงเพื่อทอดพระเนตรชีวิตของพระสกนิกร และพระราชทานความช่วยเหลือด้วย พระหัตถ์ของพระองค์เอง ไม่ว่าจะเป็นโครงการส่งเสริมอาชีพ โครงการอนุรักษ์ป่าและสัตว์ป่า หรือมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ที่พระองค์ทรงตั้งขึ้น เพื่อให้ชาวบ้านมีอาชีพ มีรายได้ และมีศักดิ์ศรีในชีวิต พระองค์ยังทรงเป็นแรงบันดาลใจให้โลกเห็นความงามของผ้าไหมไทย จากสิ่งที่เคยถูกมองว่าเชยและล้าสมัย กลายเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ และเบื้องหลังรอยยิ้มอันอ่อนโยนนั้น คือความเข้มแข็งและเสียสละของสตรีผู้หนึ่ง ที่อุทิศทั้งชีวิตเพื่อแผ่นดินไทย นี่แหละ คือความงดงามที่อยู่เหนือกาลเวลา ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นดั่งแสงแห่งความรักที่ยังคงส่องใจคนไทย ตราบนิรันดร์